สวัสดีครับมาเจอ
สวัสดีค่ะ
ช่อง Yana Tason Channel นะครับผมยายนากำลังกิน
วันนี้ทานข้าวข้างนอกค่ะ
สวัสดีครับผมแต่ผมก็กินสปาเกตตี้นะครับ เป็นฝรั่งหน่อย ไปกิน
ทานข้าวข้างนอกกันนะคะ ทานด้วยกันค่ะ
กินข้างนี้ไม่ถนัดครับมือนี้ถือกล้องครับคนมันเยอะครับผมอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ Yana Tason Channel แล้วนะครับแล้วฝากอีกช่องหนึ่งนะครับผมลุยนี Channel ครับผมเป็นช่องของผมเองนะครับ ครับผม
มีสองช่องค่ะ
ครับ
อีกช่องหนึ่งยายนาดูแลอยู่ <laughs> อีกช่องหนึ่งยายนาดูแลอยู่
มีแมวมองยิ้ม
แต่ก็ช่องเดียวกันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเลยนี่เปิ้ลก็ดูแลอีกช่องหนึ่ง วันอาทิตย์ถึงได้มีเวลามาร่วมกันดูแล
ร้อนครับวันนี้อากาศร้อนตอนเย็นก็จะพาไปดูโคมไฟครับ
ใช่ เป็นวันไหว้พระจันทร์วันนี้เขาหยุดชดเชยให้
เป็น
วันไหว้พระจันทร์เทศกาลไหว้พระจันทร์
เทศกาล เมืองฮ่องกงไหว้อะไรนะวะ
ไหว้พระจันทร์
ภาษาฮ่องกงอ่ะเขาพูดว่า
เขากองแม่อะ
ชงเช่า
ไม่อะ จงเช่าเกียรติไฟเหรอ
จงเช่านั่นแหละ จะพูดออกอยู่แต่กลัวพูดไม่ชัดครับ ยานเอฟซีหัวเราะนะ
จงเช่าเกียรติไฟเหรอก็คือ เทศกาลโคมไฟ
ไปครับคำใหญ่ๆครับ อาหารบ้านนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับถาดไฟถาดมัน
อันนี้คืออาหารเร่งด่วน อาหารจานด่วนเขาเรียกอาหารจานด่วน
ได้ยาวแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรให้เอาไปให้สุดนั่นแหละ ชวน FC มากินด้วย ช่วงเย็นๆจะ คงจะมีที่สวยให้ดูเยอะ ช่วงนี้มันร้อน ก็เลยขอเข้าห้องแอร์ก่อน ร้อนร้อน
กินแล้วเหรอ อร่อยไหม
เรารู้จุดถือก็คือไม่ใช้ได้
นะแมว มัน นี่ของโรนี่ตาสอนกินครับ ก็ไก่ไหม ไก่วางตรงนี้สิ โทษนะครับ มือผมก็ล้างแล้วล่ะ
ฆ่าเชื้อเรียบร้อย
บายครับ
<laughs> อร่อยป่ะ
อืม
อร่อยไหม <laughs> ตาเหลือก
แซ่บ
<laughs>
กินแบบนี้มันถึงจะแซ่บครับ
เหยียบตีนอีกนะ <laughs> วันนี้เป็นวันหยุด วันตาเขก็เลยพากันออกมาเที่ยว ไม่ใช่วันอาทิตย์นะวันนี้
วันนี้วันพุธครับ หยุดข้าราชการ
ทำงานหยุดวันนี้
ใครแชร์วะ โอเคเนาะปิดคลิปแล้วไปแล้ว
ไปหมดแล้วเนี่ยให้คนไปก่อนก่อน
ครับ
ไม่อยากคุยกับเพื่อนก่อน
มี
<laughs>
ก็กินโชว์นี่แล้วครับ ก็ถ้าไม่ ลงก็กลัว FC คิดถึงเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ ดัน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 นะครับผม
เวลากับตาสอนมันจะได้แค่200กว่าเอง
โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับผม
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ